เอ้ยจังได้น้องดาวบ่ดีใจแน่บ่
โดย
<laughs> พี่น้องเกตแบบหน้าซึมเศร้าๆแท้เนาะเอาคือว่า
มัน แบบแบบมันตันตันตึมเนาะมันได้
เห็นอัน เมื่อวานนี้เด้พี่น้องเอ้ย
มันได้เครื่องบ่ เครื่องมาเป็นบาทเดียวเนาะมันเป็นปลื้มใจนะโดยกระทันหันแล้วก็บ่จักปากจนบ่ออกเสียงเวลานั่นน่ะ
อันยังก็ มาแบบกระทันหัน พี่น้องเอ้ย ว่าจะมาออกเลยเนาะ <laughs> ว่าจะมาออกเลยพี่น้องเอ้ย
โดยตัน มันตันเลยพ่อคือกันทั้งหลายดีใจ
ตื้นตันเนาะ อ่า
ดีใจ
ต่างต่างกันลูกชายใช่หลานคือกันลูกชาย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ้าตู้คักแท้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ มาซื้อสังกะสีน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสิเอาไปเยียบ ตอนนี้ก็ได้ จวดจ้าดคักแท้อันนี้ เป็นสีแบบแดงๆแบบอันนี้เนาะ ปึ๊บ นี่คือเครื่องแยกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด้ โอ้คักคักพี่น้องเนาะอันนี้ป้าโต สุดยอด กำลังพิษผลิตอ่าเพิ่นกำลังเหยียบสังกะสีพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเอ้ยก็กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง กันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้หลังจากมาแต่ อ่าซื้อแผ่นฮาโลซิ่งพี่น้องเอ้ย
กระซาม
อ่าให้น้องดาวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ให้น้องดาว
ว่า สองแผ่น ตกอยู่พันสามร้อยบาท
มายังทางพ่อ
กะละมังกอยปูนน่ะ
โอ้ทางพ่อมันซื้อกะละมังบ่นี่
กระซาม โดย
เออพี่น้องเอ้ยน้องหลานลงงงเบิดเนาะ
กระซาโดยโดยโดย
อ่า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 
จากกะละมังสองอัน
สองเอาสองอันบ่
สองอันเลยเพราะว่ามันมาปูนเฮา
อืม
นะเพื่อจะเก็บละคอละขั้ว
โดยโดย
ทางละขั้วเพื่อนน้องดาว
โดย
เพิ่นมีมีอะไรมีงบเข้ามาเฮือนน้องดาวละขั้ว
โอ
แต่ว่าบ่ทันมีงบ้ สร้างสร้างบ่ทันมีเดี๋ยวซื้อเครื่องเครื่องไว้ก่อนไปดอก
โดยโดย โดยอ่าโอเคโอเคใช่ไหมพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้คือเฮาอ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาซื้อกะละมังไปพี่น้องเลยซื้อกะละมังนี่พี่น้องเนาะซื้อกะละมังออกไปอ่าไว้ใส่ผสมปูนและอยู่เฮือนน้องดาวเฮาพี่น้องเลยเอาสองอัน
ตรงนั้นเรายังได้กลับเข้าตลาดอีกซื้อจก
ฮะ
ไปซื้อจกตลาด
ให้ซื้อสิบจกอีกบ่
เสียมจก
อ๋ออยู่นี่บ่มีบ่พอ
จักคนถามมันมีว่าจะจก
เอาถามเบิ่งแล้วมีแล้วก็เอาวันเก่าเลยแล้ว
เอาไปจอดเดียวเลยเนาะ
วันเดียวเลยเออ
ไปเทียบรถไหนเนาะเนาะ
โอ้บ่
ไปเข้าเรามันเย็บจกมีบ่อยู่นี่
มี
จกของแท้ได้เอาตัวอย่างดีเลย
มีมี
มันก็มีครบหมดแล้วเนาะห้านมักใหญ่พี่น้องเลย
เรามีแต่รุ่นนี้ไอ้
มีอยู่จบ
ราคาเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบ
โอ้เป็นรุ่นนี้
เจ็ดสิบห้า
หนึ่งนะครับ
รุ่นนี้แหละของแท้
โดย
เพราะว่า
ตาแข่เด้
เอาสองดวง
แล้วก็ หรือสองดวงแล้วก็ส่วนเดี๋ยวส่วนเอาเอามันกันบ่หรือว่าเอาแต่โจ
เอาส่วนส่วนเก่า
ส่วนเอารุ่นดีกันเนาะ
เอารุ่นดี
ส่วนอ่าราคาหกสิบพันราคาส่วน
สองเออ
ส่วนก็สองอันพอดีแสน
ทั้งละจกจกอันดวงหนึ่งเจ็ดสิบ
โดย
โดยเจ็ดสิบกับหกสิบตัวนั้นอ่าตัวนั้นแสนสี่ตัวนี้แสนเก้าเป็น
อาเกียนบินลงบินเดียวก็ได้แล้วก็
อ่าลงไปเดียวเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยซื้อจกแล้วก็ซื้อซ้อนเนาะ
ส่วน
เอาไปเกียมพี่น้องกล้าเกียมไว้สิเริ่มมา
เขียน สองสอง
ลุยเฮือนน้องดาวไว้พี่น้องเอ้ยเด้
โอ้สีทองมานี่
เออตัวนี้มันตัวนะ
อ๋องามเลยว่ะ
สุดยอดเนาะ
เหยียบเหยียบไปจะได้ตัวนี้
ตัวดี ดีสุด
โดยโดย
ตัวนั้นบ้าง
นี่อ่าเป็นห้านอันหยังลีนงบ่
จก ดีลงเขาคล้ายกับ
ห้านลีนงพี่น้องเอ้ย
จกกับจก
ประตูประสาท
ไอ้เมื่อท่านี่บ่
มันเป็นกาแขเลยเห็นบ่
มัดแล้วมัน เออจกกาแค่หัวสื่อมันว่าซับไม่บ่มีหักซับเล็กบุ้ม
โอ้ชักใหม่มุยฮักกว่าลองเบิ่งดูเนาะ
อร่อย เออ
รถมาจ่ายว่านี่ก็
<laughs> ไม่น้อยฮะ
เอาขึ้นรถมาจ่ายให้กัน
โดย
เดี๋ยวขึ้นเลยพันเดียวก็ได้
เอาคืนนั้นมาพอแล้วบ่จะพอจะจับมือเลยนี่
เลย
สองแสนหกกับพันสามร้อย
แล้วแต่จะ ใส่กระตาบ่ก็แล้วแต่
เลย ตัวนี้เอาตัวนี้พันไหนไอ้สองร้อย
โดยโดย
เลย
เห็นบ่
ไอ้ใจใจเขาสองแสนหก
มันจะใส่กระตาเมื่อก่อนก็แล้วแต่
ใส่ถุงเงินแล้วแหน่บุ้ยอาจารย์ก็ใส่กระถุงเงิน
อ่า
สองแสนหกเนาะ
เลยสองแสนตัวนี้เดี๋ยวเขาทอนในต่างหาก
เออ
เลย
อ่ะ
อ่าทอนจะสี่สิบพันกับอ่า
สอง
อ่าสองร้อยสองร้อย
สอง นี่แหละ
สี่สิบพันกับสองร้อย
คือซื้อเสียมจกแล้วก็เสียมซ้อนกะละมังเนาะ
เลยประมาณ
กะละมังสองอันเสียมจกสอง
ประมาณสองงาน
ซ้อนสองพี่น้องเอ้ย
ตอนสอง
อ่าแล้วก็รวมทั้งหมดเบิด
ยัง
ยังอย่างอีก
ยังอีกภารกิจเรายังไม่ดิ้ว
ไม่ดิ้ว
ไม่ดิ้ว
เออไปซื้อไม้ดิ้วต่อเลย
ไม่ดิ้วจะกี่อยู่ใส่ไม่ดิ้ว
นี่ใช่แปะกันนี่แหละ
แค่นี้บ่
โอ้ยบ่จ่ายมากก็แวะมาหน่อยไม่นี่คือยังเป็นหมัดเป็นหมัดฮะ
โดยโดย
คือเมื่อบ้านเฮามีบ่ น่าจะมีอยู่
นี่คือไม้ดิ้วทั้งพ่อสิใส่อิหยังพ่อ
มันโยงซอย ไปตอกยึดแบก เทคาน
โอ้ไปต่อยิบแบบเทคานบ่
โดยเพราะว่าให้มันมันแน่นดีส่วนส่วนมากอันเฮ็ดตรงนึงนี่มันเอาไม้กลมไม้กลมแล้วมันบ่แจกได้เงินทอนอยู่เด้อ
โดย โดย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 
สองร้อยบาทครับสี่สิบกีบ
โดยเงินทอน
เลย
อยากเอาเมื่อก็เอาเมื่อใส่กระตาก็ได้
แต่ส่วน ชิ้น ชิ้นส่วนซื้อชิ้นส่วนซื้อเบิดเท่าไหร่
ใส่
นะ
ไอ้เอาแต่ซ้ำมาซ้ำมันใหญ่มันจังอันนั้นบัดอันนี้
ชิ้นส่วนซื้อ
จะได้
มันจะบัด
ชิ้นส่วนซื้อนี่แหละว่าเบิดเท่าไหร่
มันจะบัด ผู้นั้นลงจับ
รวมหมด
มันก็ใส่รถพระเจ้ามันจะมีคนจับลง
อัน เงินบาท พันสามครับ สองแสน สองแสนสี่ใช่ไหม
ของแสนหกหกสิบ
สองแสนหก สองแสนหกสิบพันกีบ
โดย
โอ้ ตัวเลขอีก
โดยโดยโดยโอเคเนาะ
เป็นไวอ่า เอาใส่กระซ้ำเลย
ก็เอาใส่กระตาซะจังจะอย่างคนโดยสารจับลงเสียเวลาได้
โอ้
โอ
นี่
้
ซูเปอร์สิบ่เห็นจ้ะเนาะ
แม่นแหละเนาะเราต้อง
เออเอา
ไอ้
เราจะจับมือ
ใส่กระตาก็ได้
มันใส่ง่าย
เองตัวนี้
เออได้ได้บ่เป็นหยัง
นี่ มีแต่ซ้ำหันเอาเมื่อรถรถเขามันใหญ่แหละไผก็บ่กล้าจับลงลง
อ่าแม่นแม่นแม่น แม่น
โดยโดย จับมือเองเราได้ตัวนั้นนะยังไง
เออ มันบ่รักแกล้ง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 บ่
ดังกระยามันแล้วเนาะเดี๋ยวก็ไปคนเอา
เลยเลย
<laughs> ใส่รถเดี๋ยววัดโอ้เขาเอาเมื่อแล้วเรียบร้อยได้เจ้าเช็คชื่อเสื่อมชื่อให้เขาแล้ว
เอออ่ะดีดีได้คิดดีอยู่ เลย โอ้แพงเลย
อ่ะ
โอ้บัก
จกของ
แล้ว
เงินแพงเลยพี่น้องเลย
แท้แล้ว
ใส่กระตาได้
โดยโดย
อันนั้นมันเขาจะเขาจับลงเป็นหมักจกเป็นนั่น
ไปบัดนี้
อันซ้ำเถอะเออไฟสิหลักมันก็บอก
ไปซื้อหยังต่อบัดนี้
เลย
มันใหญ่แล้วมันก็บอกกล้าเอาลงแล้วคนโดยสารมันจะไม่ค่อยจะได้มันจับได้
พี่น้องไงไปเดี๋ยวมาเบิ่งกะละมังก่อนเนาะ
เลย
กะละมังนี่ก็สิบ่ได้ซื้อให้ไผดอกพี่น้องเลย ก็ซื้อเอาไว้ใช้เนาะ ก็ให้ทางพ่อแหละมอบให้ทางพ่อไปพี่น้องเลย สองอันเลยเดี๋ยวมันนั่นให้รถเพิ่นเอาเมื่อให้เนาะ ฝากน้ำรถเพิ่นพี่น้องเลย ก็จ้างรถเพิ่นนำเลยให้เพิ่นมาส่งเนาะฮอดที่
จับไปยังนี่ จับปะตัด
ไปพี่น้องเลยเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวอาจจะขอโตเมื่อนะบัดนี้เนาะยังเหลือแค่ไม้ดิ้ว ไม้ดิ้วนี่มือซื้ออยู่ทางบ้านเขาก็ได้ตี
โดยเมื่อทางบ้านเฮาล่ะ
โดยโดยโดยโอเคจ้ะพี่น้องเนาะ
มันใกล้แน่ เห็นเห็นเห็นให้เพิ่นแก่เมื่อที่ก็มันเปลืองค่ารถแพง
ไปพบพ่อกันพุ่นแหละเนาะ โดยโดยมาสนาไปพบพ่อกันอยู่เพื่อนเราพุ่นแหละพี่น้องในบัดที่นี่ เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ หลังจากมาแต่ซิโนพี่น้องเอ้ย เอาได้มีกระพุ้ยแล้วก็กระบะเนาะพี่น้องเนาะกระพุ้ยสองหน่วย แล้วก็กระมังสองอันพี่น้องเอ้ย ไปน้องดาว ไปไป ฮะ เออ อาทูพี่น้องเอ้ย
บวกลายมัน
นำเอากระมังมาส่งเลยได้บ่
ใส่
<laughs> โอ้ทูพี่น้องเอ้ยอ้าวมันตั้งเออตั้งตัวหน้าเลยแหละปูสาดข้างแน่แท้นี่เนาะ <laughs>
ผมบ่ได้คุยไปนะ
เอ้าผู้ใดพี่น้องกับมาพี่ช้าง เออ โอ้ โต คือเต่าแท้นี่ โอ้ โต
เอาไปลงน้ำหนองได้เนาะ
เอาไปลงน้ำนองไปลงน้ำนอง
เอาไปลงน้ำหนองเอ็ดเรื่องบ่หมื่น
โดยโอ้ยพังเบิ้งพี่น้องเลย กะละมังสองอันสองอันเลย เอาไว้อ่าใช้จ่ายพี่น้องเลยเอาไว้อันเฮ็ดนี่แหละเนาะก้อยปูน อ่าก้อยปูนเฮ็ดเฮือนน้องดาวขอให้พี่น้องเลยถือว่าพร้อมเนาะอุปกรณ์ อ่ะพี่น้องบัดนี้ก็มามอบให้ทั้งพ่อได้บัดนี้ ทั้งพ่อและก็น้องดาวพี่น้องมาหับนำกันเนาะเอามานั่งในชาตินี่ดาว พี่น้องเลย อ๋อ
นอนบ่ได้
โธ่
มันเมื่อยหนังที่ดินเลยนะน้องดาวเอ้ย
พี่น้องเลย อืมหลังจากมาแต่ชิโน่พี่น้องเลยถือว่า อ่าได้ซื้อ กระบะเนาะสองอัน แล้วก็มีหยังกันนี่ก็ลงงัว <laughs> เสียมส่วนพี่น้องเสียมส่วนกับเสียมจกเนาะอ่า
ส่วนของแท้ ของแท้หนาอย่างหนา
หน้าแน่นของแท้ได้ได้ดาวเว้ยสุดยอดเลย
เอาเอาของแท้เลย
มี
จก
พี่น้องเลย
กว่าซื้อหันเดียว
จกก็เพิ่นว่าของแท้เพิ่นว่าจกก็ได้
โอ้มันแท้หมดอยู่แล้วนะในห้างนะในใดก็เป็นตัวอยากขายพี่น้องเลย
ตาแขว่าชื่อ
ของอันของแท้เลยนะเนาะไม่ได้ตัวได้พี่น้อง โอ้กัดกับบหลอนเนาะแบบนี้นะ
โอ้
<laughs> อ่ะจะได้พี่น้องบ้านนี้เนาะ
เงินมาได้เงินมันมัน
อ่าซื้ออุปกรณ์กระพุ้ยเนาะตอนรายการกระพุ้ยอันนี้น้องหลานยังบ่ฮู้พี่น้องเลยเพราะว่าทางพ่อเพิ่นซื้อเด้
เพราะว่าเงินเงินจำนวนนี้เป็นเงิน ที่เพิ่นมอบมอบให้พ่อครับภาระ เฮ็ด เฮ็ดก่อสร้างนั่นแหละ
โดยโดย
เฮ็ดงานก่อสร้างเงินจำนวน พันหนึ่งพันหนึ่งตกเป็นเงิน
พันหนึ่ง
เงินอัน อันนั้นก็ เงินกีบก็ตกอยู่ยี่สิบสอง ล้าน กีบ
โอ้คดีน้องพันบาทนี่บ่หรือว่าพันเหรียญ
พันเหรียญพันเหรียญ
โอ้ยน้องหลาคิดว่าพันบาทเนาะน้องดาว
เอ่อตกอยู่ยี่สิบสองล้านกีบ
<laughs> ตกจะสู่สองล้านพี่น้องเลย อ่า
พอพอพอเลยแยกมันแยกแยกเป็นเงิน เงิน เงินกีบอันอยู่สิบเอ็ดล้านเป็นเงินบาท สิบเจ็ดพันบาท
โดยโดยพี่น้องเลย
เพราะว่า ยังยังแยกแยกจำนวนนวลนี่เพราะว่าสมมุติว่าไปซื้อเครื่องเพิ่นเว้าเงินบาทก็จ่ายเงินบาท
โดย
คือคือกระซ้ำเนี่ยเอกสามตัวใหญ่เนี่ยเพิ่นเว้าว่าเงินบาท
โดย เงินบาท
เงินบาทไปหนึ่งหกร้อยห้าสิบบาท
โดย
กระสองใบก็ตกอยู่พันสามร้อยบาท
โดย
สองสามร้อยบาทแต่ เงินแต่เครื่องอุปกรณ์จกส่วนเนี่ยเพิ่นว่าเป็นเงินกีบจ่ายเงินกีบ ตกอยู่สองแสนหกหกสิบกีบกับพันสามร้อยบาท
โดย โดยพันพันสองร้อยหรอวะ หกบวกหกสิบสองแม่นบ่
พันสาม
พันสามบ่
พันสามพันสามก็ตก
เอาโทรศัพท์เอาไว้
หกร้อยห้าสิบ
อืมหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาท
คิดว่าหกร้อยซื้อ
ตกอยู่พันสาม
ตกอยู่พันสามเนาะ
เสียมจกกับส่วนก็
เอา
จก จกก็แสนสี่ดวงหนึ่งเจ็ดสิบพันสองดวงก็แสนสี่
โดย โดย
ส่วนก็ หกสิบหกสิบพันสองดวงก็แสนซาว
โดย
รวมหมดตกอยู่สองแสนหก
โดยอ่ะวันนี้ก็
กับพุย
ยังพุยได้บัดนี้เนาะกระพุย
พุยสองหน่วย
สองหน่วยนี่หน่วยเท่าไหร่
หน่วยหนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งหนึ่งล้านห้าสิบพันกีบ
หน่วยป้าคือแพงแต่หน่วยหน่วยละล้านประมาณนี้
หน่วยหนึ่งอันห้าห้าแสนห้า
โอ้ยคิดว่าหน่วยละล้านโธ่ก็จะเอาแพงแท้นี่
ห้า ห้าแสนห้าสองหน่วยก็ตกอยู่ล้านหนึ่งแสน
โอ้หน่วยหน่วยละห้าแสนห้าพี่น้องเอ้ย
โดย
สองหน่วยก็
ตกอยู่
อ่าล้านล้านอันล้านหนึ่งแสนเนาะ
ล้านหนึ่งแสน
อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
รวมเงินเงินคุ้มตอนนี้ยังเหลือเป็นเงินกีบกะ
ยังเหลือตอนนี้คือเงินเฮา
เงินกีบ
อ่าสิ่งที่ขาดเหลือเฮาก็สิไปอันเจาะน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยเจ้าน้ำก่อน
อ่าแต่ก็บ่ฮู้แต่ว่าอ่ายังเท่าไรเท่าไรเนาะที่ว่าเฮาอ่า
เจ้าน้ำ เจ้าเจ้าน้ำเจ้าน้ำแล้วก่อนจังจังเออ
เจาะน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่นอีก
อ่าเจาะน้ำแล้วก่อนจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะตอนนั้นเนาะ
เรื่อง โดยโดย
อ่าตอนนี้เฮาซื้อมาอุปกรณ์
โดย
เตรียมพร้อมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอุปกรณ์เรื่องอันก็เป็นกระพุ้ยเกียมอ่าสิเจาะน้ำเด้กระพุ้ยนี่ก็ได้
เยี่ยมเสีย โดยเยี่ยมเจ้าน้ำ
อ่าอ่าวันนี้ก็เนาะเฮาก็ทั้งพ่อสิอันตอนนี้เงินของเฮายังงบตอนนี้ยังเหลือเท่าไหร่ก็สิแจ้งทางน้องดาวฟังเลยพี่น้องเอ้ย
โดย เงินกีบจะแม่นเหลืออยู่แปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบหกพันกีบเงินบาทก็เหลือประมาณ สิบห้า สิบห้าพัน
สิบห้าพันบ่
สิบหนึ่งยังเป็นยังขาด
อ่ะพี่น้องเอ้ย
นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสี่
สิบห้า
สิบห้าพัน
สิบห้าพันนั่นจักร้อย
สามร้อยบาท
สามร้อยสิบห้าพันสามร้อยพี่น้องเอ้ย
เลย
คืออ่าเฮาเจาะน้ำเนาะ
เจ้าน้ำจน
เจาะน้ำนี่
เจ้าน้ำนี่ยัง
แต่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่
ยังบ่
เจาะน้ำนี่เท่าไหร่ก็ประมาณประมาณว่า
ประมาณห้าพันจน
ห้าพัน
โดย
อืม ก็ประมาณห้าพันพ่อพี่น้องเอ้ย
เหลือ เหลือหักก็ สิไล่เบิ่งแห่ทรายก่อน
อ่าถือว่าเฮาก็
ถ้ามันมีเหลือก็ ซื้อไปทีเล็กน้อย
สิสั่งมันเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
โดยเอา
อ่า
เน้นๆก็เอาเอาน้ำมาก่อนนั่นแหละ
เน้นคือเอ่ออยากได้น้ำเนาะเพราะว่าเฮา
เดี๋ยวจะเจ้าน้ำก่อน
เฮาได้อยากได้น้ำต้องการเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
โดยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละเนาะ อ่าเจ้าน้ำก็ เบิ่งคือแม่นน้ำหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแถวนั้นเนาะ
นำเลยตัวน้องสาเนาะ
โดย อ่าตอนนี้เอาเน้นเน้นหนักสุดคือเจาะน้ำเจาะน้ำแล้วแล้วก็
เออ โดย
ค่าเงินมันยัง อ่าขาดเรือแบบนั้นเฮาก็สิเอาแบบแห่ทรายมาก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าขั้นตอนต่อไปเนาะเจ้าเฮาจะได้อันเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ยรอติดตามรอชมเบิ่งคลิป
โดย โดย
ต่อไปพ่อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แจ้งข่าวดีให้น้องดาวว่ามีน้ำก่อนมีน้ำเจ้าน้ำ
อ่า โดยตอนนี้ก็อ่าสิแจ้งทางข่าวดีทางน้องดาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอน โดย
ว่ามีงบเจาะน้ำเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ะจังไดพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ อ่ามันก็สิอัน บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็จะได้อ่า ขอตัวลาลาแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะให้ทางอ่าพ่อเครื่องคอนี่ก็
โดย
มอบให้ทางพ่อเนาะ
โดย
อ่ามอบให้ทางพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นอุปกรณ์เครื่องก่อสร้างนี่แหละ
โดยพ่อ
ก็ไปใช้อ่าเครื่องจำเป็นเป็นใช้อยู่เพื่อนน้องดาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้ไปทางใดแต่เนาะอ่ะจากนั้นก็ฝากทางน้องดาวกับน้องพ่อทางพ่อเนาะนบมือ
โดย
อวยชัยอวยพรทางแม่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
สาธุเด้อ แม่ที่ซื้อสิ่งของวัตถุนี้ให้ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้บ่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้
โดย
ดังความมุ่งมั่นปรารถนา แม่ให้ลูกมาสำใดขอให้จับคืนมาหาแม่ร้อยท่านเท่าสาธุ
สาธุเอ้ามาดิทางน้องดาวนำเนาะอ่า คือจะแม่นว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่ามีจิตใจเมตตาหลายเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
สงสารพี่น้องอยากเข้ามาช่วยทางครอบครัวเพื่อนน้องดาวพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่เพิ่นก็ จังไดพี่น้องอ่ะเนาะอ่ะอีรู้โตนั่นแหละจังใดครับพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ฝากทางน้องดาวขอบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะ
ก็ขอบุญขอบคุณเด้อแม่ที่ซื้อเครื่องมือเครื่องอุปกรณ์มาให้ที่ซื้อกระปุยมาให้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงมาให้ลูกนี่ขอคือกลับหาร้อยแม่ร้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้า
โดย สาธุพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้ก็น้องฉลาดจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะไปพบพ้องคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยจังได้น้องดาวบ่ดีใจแน่บ่
โดย
<laughs> พี่น้องเกตแบบหน้าซึมเศร้าๆแท้เนาะเอาคือว่า
มันเบ็ดเบ็ดมันตันตันตึมเนาะมันได้
เห็นนั่น เมื่อวานนี้เด้พี่น้องเอ้ย
มันได้เครื่องบ่ เครื่องมาเป็นบาทเดียวเนาะมันแบบปลื้มใจนะโดยกระทันหันแล้วก็บ่จักปากจนบ่ออกเสียงเวลานั่นน่ะ
อันยังก็ มาแบบกระทันหัน พี่น้องเอ้ย ว่าจะมาออกเลยเนาะ <laughs> ว่าจะมาออกเลยพี่น้องเอ้ย
โดยมันตัน มันตันเลยพ่อคือกันน้องหลาย
ตื่นตันเนาะ อ่า
ดีใจก็ต่างต่างกันลูกชายใช่
ดีใจ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
หลานกับลูกชาย อ่า
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวน้องหลาจะขอตัวลาไปก่อนเด้อวันนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเนาะโดยสบายดีทั้งพ่อสบายดีทั้งน้องดาว
โดยสบายดี
สบายดี
เนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย